สวัสดีครับ เรา SoccerFollow ขอแนะนำทีมที่กำลังมาแรง วิเคราะห์ฟอร์มร้อนแรงที่ต้องติดตาม คัดโดยใช้ตัวแปรจากระบบ matchfilter โดยมีคู่ที่น่าสนใจดังนี้ คู่แรกอันฮิลานใน เจ็ด เกมล่าสุดอันฮิลาน ยิงประตูรวมได้ถึง ยี่สิบสี่ ประตูใน เจ็ด เกม เฉลี่ยเกมละ สามจุดสี่ ประตู โดยเฉพาะในเกมกับอันฟาด เก้าถึงศูนย์ ที่แสดงให้เห็นถึงความดุดันและความหลากหลายในเกมรุก คู่ที่ สองอตาลันตาใน เจ็ด เกมล่าสุด แสดงให้เห็นถึงความดุดันในเกมรุก แต่ยังคงมีจุดอ่อนในเกมรับที่ต้องปรับปรุงอตาลันตาทำประตูได้ถึง สิบแปด ประตูใน เจ็ด เกม เฉลี่ยเกมละ สองจุดหก ประตู ทีมเสียประตูถึง สิบสอง ลูกใน เจ็ด เกม คู่ที่ สาม ออกฟอร์ดยูไนเต็ดใน เจ็ด เกมล่าสุด แสดงถึงความมุ่งมั่น และการพัฒนาฟอร์มที่ดีขึ้นในช่วงหลัง แม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนในผลการแข่งขันออกฟอร์ดยูไนเต็ดชนะ สี่ เกมในบ้าน ทีมทำประตูได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูใน เจ็ด เกม เฉลี่ยเกมละ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ประตู คู่ที่ สี่ โอลด์แฮม แอธเลติกใน เจ็ด เกมล่าสุด ทีมยิงประตูได้ถึง สิบแปด ประตูจาก เจ็ด เกม เฉลี่ยเกมละ สองจุดห้าเจ็ด ประตู แม้ว่าจะมีเกมที่เก็บได้ แต่ทีมเสียประตูไปถึง เก้า ประตูใน เจ็ด นัด และคู่สุดท้ายเซอร์เวนาใน เจ็ด เกมล่าสุด แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมรุกที่โดดเด่น ทีมทำประตูได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก เจ็ด เกม เฉลี่ยเกมละ สามจุดแปดหก ประตู ขอจบการแนะนำทีมที่กำลังมาแรงในวันนี้ ขอทุกท่านโชคดีครับ